สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลอาจารย์เก๊าม้าเก็งนะครับเพื่อนๆ เมื่อวานนะครับไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆ เสียเต็มหนึ่งคู่ ได้ครึ่งหนึ่งคู่ สำหรับวันนี้อาจารย์ก็มีบอลที่อาจารย์ชอบมาฝากเพื่อนๆ เหมือนเช่นเคยนะครับ ใครชอบก็จัด ขัดก็สวนกันไปนะครับเพื่อนๆ บอลที่อาจารย์ชอบวันนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน เตะเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา คู่ระหว่างยูเนียนเบอร์ลิน กับบาเยิร์นมิวนิก ให้ลองไปที่ยูเนียนเบอร์ลิน ที่ราคา สองลูกครึ่ง เพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้ว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคน เฮงๆ รวยๆ นะครับ